ท่านนายอำเภอครับ ผมดูดีแล้วหรือยังครับเนี่ย โอ้คุณปั้นเกิดอะไรขึ้นมาครับเนี่ยแต่งตัวซะหล่อเชียวเลยเนี่ยอ๋อพอดีเนี่ยผมก็อยากจะหาแฟนชาวต่างชาตินะครับผมนะท่านนายอำเภอมีคำแนะนำไหมครับ ถ้าคุณปั้นเนี่ยอยากจะหาแฟนชาวต่างชาตินะครับผมก็ลองไปศึกษาจากช่องนี้ได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ อุ้มจากช่องมาดามอุ้ม23 Channel นะคะทำไมถึงต้องมีช่องมาดามอุ้ม23 Channel ล่ะคะเพราะห้องนี้นะคะ อุ้มจะทำเป็นห้องสมุดนะคะ มีตำราหลากหลายเล่มมากเลย ในเรื่องของการค้นหาแฟนฝรั่งหรือสามีฝรั่งนะคะ เทคนิคต่างๆนะคะ จะถูกรวมไว้ในห้องสมุดแห่งนี้นะคะ รวมถึงการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ ความรู้ของเราไม่ได้จบแค่การหาแฟนหรือการหาสามี แต่เราเดินกันไปอีกยาวในถึงอนาคตก็คือการใช้ชีวิตที่ต่างแดน เพราะฉะนั้นนะคะ สาวไทยที่หัวใจคิดจะโกอินเตอร์แบบอุ้มเนี่ยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องของอุ้มด้วยนะคะ แล้วเราจะสำเร็จไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ